สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Out of the Myth รายการที่เราจะมาชวนคุยเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับความลื่นไหลทางเพศ ในตำนานศาสนา แล้วก็นิทานปรัมปราจากทุกมุมโลก ผมภาณุ ตรัยเวชแอดมินเพจ Our History วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องดอกไม้ที่ชวนสับสนที่สุด ดอกลิลลี่ ทำไมถึงชวนสับสน เคยสังเกตไหมครับ ชื่อดอกไม้ในภาษาอังกฤษเนี่ยมีคำว่าลิลลี่เยอะมาก มันจะมี Lily of the Nile Lily of the Valley แล้วก็ Water Lily แล้วรู้ไหมครับทุกดอกที่พูดถึงมาเนี่ยเป็นดอกไม้คนละประเภทกันเลย แล้วก็ไม่ใช่ดอกลิลลี่จริง ๆ ด้วย สาเหตุเป็นเพราะว่าคำว่าลิลลี่เนี่ยมันมาจากภาษาอียิปต์โบราณ แปลว่าดอกไม้ ดังนั้นเนี่ยพอคนยุโรปเนี่ยอ่านพระคัมภีร์หรือว่าอ่านหนังสือเก่าๆเนี่ยเจอคำว่าลิลลี่แล้วก็พยายามแปลมาเป็นภาษาปัจจุบัน จะแปลออกมาเป็นลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่หมดนะครับทั้งที่จริงๆลิลลี่เนี่ยมันแปลว่าดอกไม้ ดอกลิลลี่จริงๆเนี่ยภาษาอังกฤษคือ lilium นะครับเป็นดอกไม้สีขาวๆตรงกลางเนี่ยมีเกสรยื่นออกมา ตำนานเนี่ยเล่าว่าดอกลิลลี่เนี่ยมันขาวมากจนทำให้เทพวีนัสเนี่ยรู้สึกอิจฉา ก็เลยเสกให้มีเกสรเนี่ยยื่นออกมาตรงกลางนะครับให้มันดูเหมือนองคชาตมันจะได้ดูอุจาดอุจาดขึ้นมานิดนึงนะครับดอกลิเลียมเนี่ยก็เลยเป็นดอกไม้ที่มีสองเพศในตัวเอง ลิเลียมเนี่ยเป็นดอกไม้ที่สำคัญมากในศาสนาคริสต์เพราะว่าความขาวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ดอกลิเลียมเนี่ยเป็นตัวแทนของพระแม่มารี แล้วก็ริมฝีปากพระเยซูเนี่ยถูกเปรียบเทียบว่าเหมือนดอกลิลลี่ด้วย มีกวีอยู่คนหนึ่งชาวสเปนก็คือนักบุญจอห์นแห่งไม้กางเขนเขาอาศัยอยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด เขาก็แต่งบทกวีเชิดชูพระเยซูมาบทหนึ่ง ชื่อว่า Dark Night of the Soul นะครับมันเป็นบทกวีศาสนานั่นแหละ แต่ถ้าเกิดอ่านปัจจุบันเนี่ยจะรู้สึกว่ามัน erotic มากๆ ก็คือจอห์นเล่าว่าในค่ำคืนแห่งความมืดมิดคืนที่เขาสูญเสียศรัทธาแบบเริ่มจะไม่เชื่อในพระเจ้าแล้วเนี่ยเขาก็เดินหลงเข้าไปในป่า เจอกับร่างของพระเยซูเนี่ยนอนอยู่ท่ามกลางดอกลิเลียมเขาก็ไปเล่นกับร่างพระเยซูก็เอานิ้วเนี่ยไปม้วนปอยผมเล่นนะครับอยู่ดีๆพระเยซูก็ลืมตาขึ้นมา กวีใช้คำว่าฝากรอยแผลแต่จริงๆเนี่ยก็คือการจุมพิตไปที่ลำคอของจอห์นวรรคสุดท้ายของบทกวีนี้ก็คือ leaving my cares forgotten among the lilies ลืมความกังวลฝากไว้กับทุ่งดอกลิลลี่คำว่าฝากไว้กับทุ่งดอกลิลลี่ในบทกวียิวเนี่ยก็หมายถึงการร่วมรักด้วย อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้น จริง ๆ ดอกไม้ที่ชื่อว่าลิลลี่เนี่ยมันมีอยู่เยอะมาก แล้วก็หน้าตาเนี่ยไม่เหมือนกันเลย เป็นพืชคนละชนิดกันโดยสิ้นเชิง มันจะมีลิลลี่แห่งไนล์หรืออีกชื่อหนึ่งก็คืออากาแพนทัส มันจะเป็นดอกไม้ตระกูลเดียวกับพลับพลึง มีสีน้ำเงิน มีลิลลี่แห่งขุนเขาฝรั่งเศสก็คือดอกมูเก้ เป็นดอกไม้วันแรงงานของทางฝรั่งเศส ทรงดอกเนี่ยมันจะเหมือนระฆังระฆังคว่ำนะครับ ดอกส่วนใหญ่มันจะหงายเนาะ แต่ดอกเนี่ยมันจะคว่ำคว่ำคว่ำซึ่งมันก็ดูน่ารักดีแล้วก็กลิ่นหอมมาก คนเนี่ยชอบไปสกัดทำน้ำหอมนะ แต่ถ้าเกิดใครคิดจะมาปลูกในบ้านต้องระวังนิดนึง เพราะว่าใบมันจะมีพิษอ่อนๆ คนเนี่ยไม่เป็นไรหรอก คนแบบอยู่ดีๆคงไม่เดินไปเด็ดใบดอกลิลลี่มากินหรอก แต่ว่าน้องหมาน้องแมวอาจจะไปกัดกินเล่นได้ ก็ต้องระวังไว้นะครับ ถ้าคิดจะปลูก ลิลลี่ถัดมาก็คือคาร่าลิลลี่ คาร่าลิลลี่เนี่ยมันจะเป็นญาติกับดอกหน้าวัวที่คนไทยรู้จักกันดี แต่ว่าดอกหน้าวัวมันจะสีแดง ดอกคาร่าลิลลี่เนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวแบนๆ แล้วก็จะมีเกสรเนี่ยยื่นออกมาตรงกลาง ผมว่าหน้าตาเกสรดอกคาร่าลิลลี่เนี่ยเหมือนองคชาตมากกว่าดอกลิเลียมอีก ดอกคาร่าลิลลี่เนี่ยเป็นดอกไม้โปรดของจิตรกรเอกสองคนที่อยู่ในยุคเดียวกัน ก็คือจอร์เจียโอคีฟกับดิเอโกริเวล่านะครับ ทั้งคู่ก็วาดภาพดอกคาร่าลิลลี่ไว้ด้วย ลิลลี่ถัดมาก็คือ spider lily นะครับซึ่งเด็กๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอาจจะรู้จักชื่อภาษาญี่ปุ่นดีก็คือดอกฮิกังบานะ ดอกไม้ประจำการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรมันจะเป็นดอกสีแดงๆซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นดอกอวมงคลเพราะว่าเป็นดอกไม้งานศพลิลลี่อีกอันที่สำคัญมากๆก็คือ water lily หรือว่าดอกบัวนั่นเองพูดมาอย่างเงี้ยบางคนจะแย้งเอ๊ะดอกบัวไม่ใช่โลตัสหรอกเหรอจริงๆแล้วเนี่ยโลตัสเนี่ยภาษาไทยเขาเรียกว่าบัวหลวงวงทางวิทยาศาสตร์ของมันคือนีลุมโบซึ่งผมเข้าใจว่าก็คือนิโลบนนั่นแหละส่วน water lily เนี่ยก็คือบัวสาย วงทางวิทยาศาสตร์ของมันก็คือนิมฟาเอแล้วสองประเภทนี้บัวหลวงบัวสายมันต่างกันยังไงวิธีแยกแยะที่สุดคือใบใบของบัวสายเนี่ยมันจะเป็นรูปหัวใจมันมีรอยแยกตรงกลางส่วนใบบัวหลวงเนี่ยมันจะกลมๆแล้วก็เว้าตรงกลางนึกภาพถ้าเกิดฝนตกลงมาแล้วแบบมันมีแบบหยดน้ำเนี่ยอยู่บนใบได้แสดงว่าต้องเป็นบัวหลวงเพราะบัวสายเนี่ยมันมีรอยแยกมันรับน้ำไม่ได้แล้วก็สภาพดอกดอกของบัวสายเนี่ยมันจะเป็นรูปดาวเป็นแฉกๆแต่ดอกบัวหลวงเนี่ยจะเป็นทรงกลม เวลาดอกเหี่ยวเนี่ยถ้าเป็นกลีบบัวสายเนี่ยมันก็จะเหี่ยวคาดอกแต่ถ้าเป็นบัวหลวงเนี่ยเวลาเหี่ยวเนี่ยมันจะค่อยๆร่วงลงมาก่อนเป็นกลีบดอกกลีบดอกกลีบดอกเหมือนกับที่เราเอาไปใช้ติดกระทงนั่นแหละแล้วก็บัวสายเนี่ยจะมีหลากสีสันกว่าบัวหลวงบัวหลวงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแค่ขาวกับแดงเฉดต่างๆแต่บัวสายเนี่ยจะมีทั้งฟ้าทั้งม่วงแล้วก็เหลืองด้วยความต่างอีกอย่างก็คือก้านดอกบัวหลวงจะก้านยาวกว่าพ้นน้ำมากกว่าบัวสายตอนที่ค้นคว้าเรื่องนี้ผมก็แบบพยายามคิดว่าเอ๊ะเวลาพูดถึงคนไทยในตำนานกระทงอะไรพวกนี้เรานึกถึงบัวสายหรือบัวหลวงกันแน่แต่ก็พบว่ามันปนกันนะครับบางทีคนไทยก็จะนึกถึงบัวสายบางทีคนไทยก็จะนึกถึงบัวหลวงอย่างนึงที่ผมสงสัยมากแล้วผมก็หาคำตอบไม่ได้ถ้าเกิดใครรู้เนี่ยบอกทีก็คือว่าตอนที่พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วเดินเจ็ดเก้าเนี่ยที่ออกมารองรับเนี่ยบัวสายหรือบัวหลวงกันแน่อันนี้ผมอยากรู้มากทีนี้มาดูตำนานของทางตะวันตกบ้างดอกบัวเนี่ยเป็นตัวแทนของแอนตินาอูสนะครับซึ่งเป็นชายหนุ่มคนรักของจักรพรรดิเฮเดรียนแห่งกรุงโรมตำนานก็เล่าว่าเฮเดรียนกับแอนตินาอูสเนี่ยก็ออกเดินทางท่องเที่ยวอียิปต์กันสองคนนี้เป็นคู่รักก็ล่องแม่น้ำไนล์แล้วก็แบบชมจระเข้ชมดอกบัวแบบมีความสุขอะไรมากแต่อยู่ดีๆเนี่ยก็เหมือนกับมีหมอดูเนี่ยมาพยากรณ์ว่าชีวิตของเฮเดรียนเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายถ้าอยากจะเสริมดวงอยากจะมีชีวิตต่อเนี่ยก็ต้องให้คนใกล้ชิดเนี่ยสละชีวิตตัวเองแอนตินาอูสเนี่ยก็เลยยอมกระโดดลงแม่น้ำไนล์แล้วก็เสียชีวิตไปซึ่งเฮเดรียนเนี่ยก็เสียใจมากก็เลยสร้างรูปปั้นสร้างวิหารอะไรให้แล้วก็ดอกบัวแม่น้ำไนล์เนี่ยก็เลยกลายมาเป็นตัวแทนของแอนตินาอูสด้วยประการฉะนี้แต่ทีนี้ความสับสนของดอกบัวมันยังไม่จบผมคิดว่าหลายคนเนี่ยจะต้องเคยได้ยินชื่อดอกบัวตอง <laughs> นะครับซึ่งดอกบัวตองไม่ใช่บัวเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้ำเลยด้วยซ้ำดอกบัวตองคือดอกทานตะวันนะชื่อภาษาอังกฤษของบัวตองก็คือ Mexican Sunflower สมชื่อเลยก็คือเป็นดอกทานตะวันที่มาจากประเทศเม็กซิโก แล้วก็กระจายมาในทั่วทวีปเอเชีย เป็นดอกไม้ประจำเมืองดาลัดในเวียดนาม แล้วก็เป็นดอกไม้ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วย ตอนนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์กำลังสนใจดอกบัวตองเป็นพิเศษ เพราะเขาพบว่าต้นบัวตองใบกับดอกมันเนี่ยมันจะเก็บเอาพวกธาตุที่มันจำเป็นกับพืชพวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเอาไว้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกบัวตองเนี่ยก็สามารถเหมาะเอามาทำเป็นปุ๋ยดิน ทั้งหมดนี้ก็เกี่ยวกับดอกไม้ต่างๆในตระกูลลิลลี่หรือที่เกี่ยวข้องกับลิลลี่หรือดอกบัวก็คิดว่าพอหอมปากหอมคอเท่านี้นะครับถ้าเกิดสนใจคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เพจ Genderation ด้วย คราวหน้าเนี่ยเราจะพูดถึงดอกไม้อะไรคอยติดตามฟังกันขอบคุณครับ